มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ต้องขังเรือนจำกลางเชียงใหม่ติดโควิดเกือบ สี่พัน คนแล้ว จากทั้งหมด หกพันห้าร้อย คน ผู้ต้องขังเรือนจำกลางเชียงใหม่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เกือบ สี่พัน คน จากทั้งหมดประมาณ หกพันห้าร้อย คน เทียบเท่ายอดสะสมของจังหวัดในการระบาดระลอกนี้ ผู้ว่าจ่อยกคณะหน่วยงานเกี่ยวข้องรวมทั้งผบ.เรือนจำตั้งโต๊ะแถลงแจ้งสถานการณ์พรุ่งนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม หกสี่ วันนี้ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ รายงานข่าวแจ้งว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทางกรมราชทัณฑ์นั้นดำเนินการตรวจคัดกรองเชิงรุก ผู้ติดโควิด สิบเก้า ในเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการดำเนินการพร้อมกันในเรือนจำและก็ทัณฑสถานในพื้นที่เสี่ยงรวม แปด แห่งทั่วประเทศ ทั้งนี้ผลปรากฏว่าเฉพาะเรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่นั้นพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวน สามพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า คน จากจำนวนผู้ต้องขังทั้งหมด หกพันสี่ร้อยหกสิบเก้า คน โดยจำนวนผู้ต้องขังที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเรือนจำกลางเชียงใหม่ดังกล่าวนั้นแทบจะเท่ากับยอดผู้ติดเชื้อสะสมของทั้งจังหวัดเชียงใหม่ในการระบาดระลอกเดือนเมษายน สองห้าหกสี่ ที่จากข้อมูลรายงานสรุปของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ณวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกสี่ พบว่ามีจำนวนทั้งสิ้น สี่พัน คน ทั้งนี้ทางสื่อมวลชนตั้งข้อสงสัยว่าคลัสเตอร์เรือนจำกลางเชียงใหม่นั้นไม่มีการเปิดเผยข้อมูลความจริงออกมาทั้งหมด ก่อนหน้านี้มีการแยกตัวเลขผู้ติดเชื้อของเรือนจำกลางออกมาไม่รวมกับของจังหวัดเชียงใหม่ โดยอ้างว่าเป็นพื้นที่พิเศษ มีการแถลงข่าวว่ามีการติดเชื้อเฉพาะแดนแรกรับ ช่วงแรกติดเชื้อหลักสิบคน แต่มีตัวเลขเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนกระทั่งวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสี่ มีการรายงานตัวเลขครั้งล่าสุดมีผู้ติดเชื้อจำนวน สามร้อยหกสิบเอ็ด คน แต่หลังจากนั้นไม่มีรายงานตัวเลขของผู้ติดเชื้อของเรือนจำกลางเชียงใหม่อีกเลย แม้ทางสื่อมวลชนที่เชียงใหม่จะมีการตั้งกระทู้ถามส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ไม่มีคำตอบ จนกระทั่งช่วงค่ำที่ผ่านมามีรายงานจากสื่อแห่งหนึ่งออกมาว่ามีผู้ติดเชื้อในเรือนจำกลางเกือบ สี่พัน คน จึงมีการตั้งกระทู้ถามในกลุ่มไลน์ของสสจเชียงใหม่กับสื่อมวลชน และห้องไลน์ของส่วนราชการกับสื่อเชียงใหม่ จนกระทั่งมีกำหนดการแถลงข่าวของผู้ว่าเชียงใหม่ และส่วนงานที่เกี่ยวข้องมาในวันพรุ่งนี้คือ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในเรื่องของคลัสเตอร์เรือนจำกลางเชียงใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ